ไม่ไหวไม่ไหว
ถ่ายคนอื่น
มีแค่ไม่กี่เพลงมีแปดเพลงฟังเหรอ
เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ย แต่ไม่เอา โอ้ยคนนี้น่ารักกว่า
ชอบเพลงอะไร
กล้องจะลบไปที่มันถ่ายเยอะ
แต่ลบเหรอกูขอเลือก
ไม่ต้องลบไอ้เหี้ยเอาเก็บไว้นั่นแหละไม่ต้องลบไม่ต้องลบ
อย่าลบนะ
เอออย่าลบเก็บไว้ก่อน
ของกิน
วันนี้ไว้ไฮไลท์นะ
ของสำคัญ
เซตริก
ไม่อยากถ่ายรูปกับเด็ก
เด็กมาก20กว่าลูกถึงว่า
เฮ้ยทำไมข้ามเซติอย่างนี้เขางอนแล้ว
ไม่แบ่งให้เขาเลย
เซดิก you want no
Why?
I feel terrible.
ยิบจุด
เยสเขาบอกว่ารสชาติเยี่ยมาก กูแปลให้ขอโทษ